สวัสดีครับพบกันกับช่องชัยทัศน์พัฒนาบุญชอด Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา แบ่งปันนะครับข้อมูลดีๆ ฟรีๆกันอีกแล้วนะครับ บน แอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ตัดต่อนะครับวิดีโอหรือว่ารูปภาพนะครับ บนมือถือเครื่องเดียวนะครับ ที่ชื่อว่า แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า InShot นั่นเองนะครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อนะครับเมนูของ การใส่รูปภาพนะครับ การใส่รูปภาพแล้วก็ตัดต่อรูปภาพใส่ตัวหนังสือนะครับ ซึ่ง ข้อดีของการที่มีรูปภาพมาใส่เนี่ย นะครับ การเอารูปภาพมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยง่ายนะครับต่อการอย่างเช่นเรามีตัวสินค้าเนี่ยเราก็สามารถเอาเบอร์โทรเอาชื่อเราใส่ในตัวสินค้าที่เป็นรูปภาพได้นะครับ ฉะนั้นการเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปทำในดัดแปลงในสิ่งต่างๆเนี่ยหรือเอาไปเรียกว่า apply ใช้ในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะง่าย ง่ายกว่าที่มีรูปภาพเดี่ยวๆออกไป หรือง่ายกว่าที่เรามีแค่เขาเรียกว่าโพสต์ รูปอย่างเดียว โดยไม่มีข้อมูลในการติดต่อหรือ ไม่มี สิ่งที่มันดึงดูดนะครับ ต่อลูกค้าหรือดึงดูดในภาพที่เรานะครับโพสต์ลงไปฉะนั้นวันนี้เราจะมาตกแต่งภาพกันด้วยใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า InShot นะครับอ่ะโอเคครับ เราก็เข้าสู่นะครับ โปรแกรมกันได้เลยนะครับ เราไปที่ แอปพลิเคชัน InShot กันได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ใครที่ติดตั้งแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ในตัว InShot เปิดขึ้นมาครับ พอเราเปิดขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็จะมีหน้าตาอยู่สามหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัววิดีโอตัวนี้เราตัดต่อไปแล้วเนาะนะครับ ต่อมาเราจะใช้ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัวที่คำว่ารูปภาพคลิกเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาหน้ารูปภาพเสร็จปั๊บให้เราไปเลือกรูปนะครับ ที่เราจะมาตกแต่งเนาะสมมติผมจะเอารูปนี้นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ในรูปนี้นะครับ มันก็จะมีเมนูก็จะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันกับที่เป็นวิดีโอนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นรูปภาพนะครับ มันเป็นรูปภาพแค่นั้นเอง อ่าฉะนั้นนะครับก็คืออ่าผ้าใบตัวนี้นะครับ เมนูตัวแรกก็คือผ้าใบตัวนี้ ผ้าใบตัวนี้เรากดขึ้นมาเลยครับ กดขึ้นมาเสร็จปั๊บถ้าเกิดว่าเราจะเอาเป็นต้นฉบับก็ได้ หรือจะเอาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือสี่ต่อห้าก็อยู่ที่ ที่เราจะเลือกครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาเป็นแบบในรูปแบบของต้นฉบับนะครับ เป็นต้นฉบับนะโอเค ต้นฉบับมันก็จะไม่มีขอบมันก็จะเป็นรูปของต้นฉบับเลยนะครับ หลังจากนั้น filter นะครับอ่านะครับ ส่วนฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์มันก็สามารถปรับให้มันชัดขึ้นหรือคมขึ้นขาวขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ตัวเรานะครับ อ่า โอเคนะครับอ่ะลองปรับดูนะครับ ผลกระทบอะไรเงี้ยครับอ่ะ หลังจากนั้นนะครับเรื่องของพื้นหลังเนี่ยพื้นหลังคือถ้าเกิดเราใส่พื้นหลังตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้ไม่มีพื้นหลังเพราะว่าเราเป็นภาพปกติเนาะเราเป็นภาพปกติมันอยู่ที่ผ้าใบที่เราเปลี่ยนนะครับสมมติเราเปลี่ยนตรงผ้าใบใหม่ดูสมมตินะครับเป็นตัวสินค้าเราจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนี้ก็ได้ครับพอหนึ่งต่อหนึ่งปั๊บเนี่ยสังเกตไหมครับว่าข้างๆเนี่ยมันจะเป็นใน ขอบขอบมันจะเป็นพื้นหลังให้นะครับสมมติเรามาเปลี่ยนพื้นหลังดูนะครับอันนี้ไปทีพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับมันจะเป็นพื้นหลังของภาพของเราซ้อนเป็นพื้นหลังให้อีกทีหนึ่งนะครับสมมติผมกดอย่างนี้ครับสมมตินะครับ ผมกดภาพนี้ปั๊บเห็นไหมฮะมันก็จะมีพื้นหลังเป็นภาพของเราซ้อนออกมาเป็นสองอัน นะครับถ้าเรากดปุ่มตัวที่สองตัวนี้นะครับเรามันก็จะลางๆไปนะครับมันก็จะอ่ะเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ มันก็จะลางๆไปนะครับเรากดพื้นหลังนะอ่ะตัวที่สองมันก็จะจางลงเห็นไหมครับมันจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ ทีนี้ยิ่งเป็นหน้าชัดหลังเบลอใหญ่เลยนะครับก็ค่อยเบลอไปเรื่อยครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอานะครับเราไม่เอานะครับให้เรากดตัวนี้เพื่อที่เราจะมาเอาสีปกติเนาะอ่ะก็ให้เรากดเป็นตัวตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับออกเลยพอเรากดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยพื้นหลังของเราเห็นไหมครับมันก็จะเป็นภาพปกติส่วนขอบๆเนี้ยมันจะเป็นสีดำอยู่ รอให้เราใส่นะครับใส่สีกลุ่มนี้นะครับหรือจะใส่ไล่สีตัวข้างล่างก็ได้อยู่อ่ะลองลองดูนะครับอ่าลองลองดูครับปุ๊บอ่าเห็นไหมฮะพอเราใส่ปั๊บมันจะมีขอบเป็นสีแดงให้กับเราเห็นไหมครับอ่าเป็นอย่างนี้ครับ มันอยู่ที่ภาพเราด้วยนะครับว่าภาพเราเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเนาะถ้าเป็นแนวนอนอ่าแนวนอนมันก็จะมีขอบข้างบนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแนวนอนมันก็จะมีถ้าเป็นแนวนอนนะสมมตินะเป็นแนวนอนมันก็จะมีขอบด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นภาพแนวนอนเนาะส่วนตัวรูปภาพจะอยู่ตรงกลางไงครับก็ก็อยู่ที่ภาพเราลงมานะบางคนเอาภาพลงมาเป็นแนวตั้งเฮ้ยทำไมขอบข้างบนมันถึงไม่ใหญ่ข้างล่างอะไรเงี้ยก็อยู่ที่รูปภาพเราด้วยนะครับ อ่ะสมมติอ่ะเป็นสีนี้อ่ะก็ลองเล่นดูนะครับลองเปลี่ยนดูเราชอบสีไหนก็อยู่ที่ว่า การการเปลี่ยนสีเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองของอันนี้กันหนึ่งนะอยู่ที่มุมมองของการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรการที่เราจะนำแสดงนำเสนอว่าเราอยากให้อะไรมันชัดอ่าสมมุติเราอยากให้ภาพมันชัดนะครับก็อาจจะเป็นอ่าขอบมันก็อาจจะเป็นจางๆนิดนึงอ่านะครับให้มันให้ให้ให้มันดูจางๆกว่ารูปภาพของเรานะครับ อย่างนี้นะครับมันก็จะสะท้อนทำให้รูปภาพชัดขึ้นอย่างนี้ครับลองลองปรับดูเนาะนะครับอ่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นขอบเป็นออกจะประมาณนี้ก็ได้ครับและรูปภาพเราจะชัดขึ้นอย่างเงี้ยครับอ่ะอันนี้คือเป็นไล่สีปกติธรรมดานะครับหรือจะให้เป็นขอบแดงนี้ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับอ่ะ ทีนี้เราก็สมมุติเราจะเอาตัวข้างล่างตัวไล่สีดูก็ได้นะครับลองไล่สีดูไล่สีก็จะเป็นอีกขอบหนึ่งของการไล่สีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดตัวนี้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวไล่สีนะลองกดดูนะครับเผื่อเราชอบอ่ะอ่ะเห็นไหมเรากดไล่สีปั๊บมันจะมีสีตรงนี้หนึ่งสีแล้วก็สองสีมันก็เหมือนกันกับตัวตัวที่เรากดนี่แหละครับ ตอนนี้เห็นไหมครับก็ลองไล่กดไล่ดูนะครับเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะดูสวยงามนะมีกรอบมีอะไรมันก็จะดูสวยงามขึ้น ก็ลองปรับใช้ดูนะครับว่าจะชอบแบบไหนเนาะก็อยู่ที่ <coughs> ในการปรับของเรานั่นแหละนะครับว่าเราชอบสไตล์ไหนแต่ละคนมันจะชอบสไตล์ไม่เหมือนกันจริงไหมครับ ฉะนั้น โอเคงั้นผมก็จะอ่าไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่เอาไม่เอาในเรื่องของ ของขอบเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ผมจะเอาเป็นในรูปแบบของเขาเรียกอะไรอ่ะอ๋ออีกเมนูหนึ่งลืมบอกนะครับอีกเมนูหนึ่งก็คือ เมนูตัวนี้เมนูตัวนี้จะเป็นพื้นหลังนะจะเป็นพื้นหลังของเราเองนะอ่ะลองลองเล่นดูครับกดเข้าไปเลยครับในรูปสี่เหลี่ยมเสร็จปั๊บเนี่ย สมมติเรามีขอบของเราอยู่แล้วเนาะสมมติอ่ะสมมติเรามีขอบของเราอยู่แล้วเราอยากใส่ขอบของเรานะเป็นของเราเองนะครับที่เราเตรียมมาละมาไว้เนี่ย ก็ไปกดตรงนั้นที่ผมกดเมื่อกี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันมัน มันจะเป็นขอบยังไงประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับผมหาก่อน อันนี้คือสดๆเลยนะครับไม่ได้เตรียมอะไรเลย นะครับก็คืออยากจะทำให้ดูสดๆกันเลยนะครับอ่ะ ถ้าเกิดใครมีเครื่องก็ทำตามผมได้เลยเนาะทำตามเข้าไปครับผมว่ามั่นใจว่าเข้าใจแน่นอนแหละแล้วก็สามารถเอาไป เอาไปทำต่อได้นะครับกับสิ่งที่เราเรามีแล้วสมมติผมจะเอาขอบของ เอส โอ ดี แล้วกันอ่ะสมมติเอาตัวนี้เป็นพื้นหลัง เอส โอ ดี ใช่ไหมครับ พอพื้นหลัง เอส โอ ดี ปั๊บเนี่ยพอเราเอาเข้ามาเสร็จปั๊บเห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะไม่เห็นใช่ไหมฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเราเราไม่ได้เลือกขอบตรงนี้เห็นไหมความสว่างของ เอส โอ ดี จะสว่างมากสว่างน้อยมันอยู่ที่การเลือกของเราใช่ไหมครับอ่าฉะนั้นเรามาเลือกตัวแรกกันเห็นไหมครับพอเราเลือกตัวแรกครับมันก็จะมีขอบ เอส โอ ดี ขึ้นขอบขอบนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับอ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับเอาใหม่นะครับ เอาเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมหาขอบสวยๆก่อนนะสมมติเอามันมองไม่เห็นมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอาที่ที่มันชัดๆดีกว่าเนาะเพราะเราจะเอา เดี๋ยวมันมีขอบที่ผมเตรียมไว้อ่าสมมติอันนี้แล้วกันนะครับปึ๊บอ่ะอันนี้แล้วกันเห็นไหมครับ อันนี้มันก็จะเป็นขอบที่เรานำเข้ามาเห็นไหมครับอ่าปึ๊บอ่าเห็นไหมนี่นะมันก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้นอันนี้เป็นขอบที่เราเตรียมไว้นะเอาใหม่เนาะโอเคอีกขออีกขออีกรอบหนึ่งนะครับ ลบทิ้งก่อนอ่ะทีนี้ ให้เราเข้าตรงนี้นะครับปุ่มสี่เหลี่ยมเพื่อไปเอาขอบข้างหลังพื้นหลังของเราที่เราเตรียมไว้นะครับอ่าเข้าไปเลยเสร็จปุ๊บก็หาหาขอบที่เราเออหาขอบที่เราเตรียมไว้นะครับกดผิดตัวทีเดี๋ยวหาขอบผมหาขอบสวยๆกัน อ่ะโอเคสมมติเอาขอบสีฟ้าของผมเนี่ยอ่ะ ทีนี้มันก็จะมีปุ่มให้เลือกเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้นะครับอ่ะเราก็เลือกตามนี้เลยนะครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะมีแบบโอ้สวยงามมากเห็นไหมครับมันจะมีขอบอ่ะอันที่สองดูเป็นไงจางลงจางลงมันก็จะเบลอเบลอไปอยู่เนาะจนสีปกติครับตัวนี้จะสวยมากทีนี้บางคนว่าโอ้ไม่ชอบไม่เอาจะเปลี่ยนตัวใหม่เอายังไงอันจะมีถังขยะลบทิ้งอยู่ นะครับให้เราลบทิ้งไปเลยเนาะให้เราลบตัวนี้ทิ้งอ่ะเห็นไหมพอเราถังขยะเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นภาพปกติมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ลองลองไปปรับใช้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะเอาเป็นภาพปกติเนาะเอาเป็นปกติเอาเป็นต้นฉบับแล้วกันโอเค เดี๋ยวขอเป็นต้นฉบับพื้นหลังตัดพื้นหลังทิ้งก่อนนะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโทษที โอเคนะครับ เป็นภาพพื้นหลังก่อนนะคะ ทีนี้เสร็จปั๊บต่อมาเราก็จะใส่ข้อความตรงนี้นะครับเราจะใส่ข้อความตรงนี้นะครับก็คลิกตัวข้อความอันดับแรกเนาะปุ่มปุ่มที่เราเคยแต่งคือปุ่มข้อความก่อนจะเอาสีอะไรอ่ะสมมติ อ่าเอาเป็นสีแดงอ่ะสมมติสีแดงเนาะแล้วก็ขอบเป็นสีขาวดูอ่าอย่างนี้ครับเห็นไหม ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์เดี๋ยวนะตึ๊ดตึ๊ดออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์รัวๆสองอย่างนี้นะครับ เราไปปรับใช้กับตัวสินค้าเราดูนะถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยมันจะง่ายเกิดเกิดขึ้นเลยนะครับส่วนตัวอักษรอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอักษรเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้ดู end order รัวๆอย่างนี้ครับอ่า order รัวๆประมาณนี้เนาะอ่าเห็นไหมอันนี้ก็ได้แล้ว order เลยนะครับ เราก็สามารถใส่ตัวอักษรนะครับในในในอ่าอันนี้ของเราเลยนะครับเห็นไหมพอเราใส่ปั๊บเนี่ยทีนี้พอพอเราจะกลับไปแก้ไขนะครับ ให้เราไปที่ดินสอตรงนี้เนาะกดที่ดินสอปั๊บมันก็จะกลับมาที่แก้ไขเป็นตัวอักษรเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยได้ออเดอร์รัวๆอย่างนี้ครับได้แล้วเนาะทีนี้พอพอเราได้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับแน่นอนว่าในเมื่อเราสร้างแบรนด์เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะเข้าไปเอาอีกก็คือจะเป็นตัวนี้นะสติกเกอร์ก็ได้สติกเกอร์เนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่เราจะใส่หรือไม่ใส่มันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาสติกเกอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปตรงนี้นะครับสติกเกอร์ที่เราเตรียมไว้เนาะเข้าไปเลยครับสติกเกอร์คือภาพที่เราตัดไว้แล้วนะอ่าโอเคอ่าอย่างเช่นสมมติของผมเนี่ย อ่าผมเตรียมไว้แล้วอ่าสมมติผมเป็นตัวน้ำว่านสมมตินะครับอ่าตัวน้ำว่านปุ๊บก็เอามามาวางอย่างนี้ครับอ่าอันนี้เราตัดเรียบร้อยแล้วนะเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเอาน้ำว่านมาวางตรงนี้อย่างนี้ครับให้มันดูสวยงามนะเป็นรูปของเราไปดูสวยงามก็ได้ครับ อ่าโอเค นี่ลองไปปรับใช้ดูนะครับ โดยการใช้ตัวอักษรกับรูปภาพตกแต่งรูปภาพสวยงามนะครับ หรืออ่าถ้าเราจะเพิ่ม เบอร์โทรก็ได้ก็ใส่ตัวทีเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะใส่ตัวทีไปแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดศูนย์อันนี้สมมุติเนาะ นะครับศูนย์แปดศูนย์นะครับสี่เก้าสามหกสี่ห้าสี่อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะโอเคตกลง นี่ครับออเดอร์รัวๆศูนย์อย่างนี้ครับอ่าอย่างนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับดูสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็อยากจะ บอกว่านี่คือวิธีการง่ายๆที่เราก็สามารถทำได้แล้วก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับในการทำตลาดของเราหรือทำรูปภาพของเราให้ดูสวยงามนะครับตามที่ผมได้แบ่งปันไปเมื่อกี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กด subscribe ให้อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ให้ไปกดติดตามในช่อง YouTube ชัยทัศน์พัฒนาบุญยอดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้มีข่าวสารใหม่ๆหรือข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกับทุกท่านนะครับเมื่อไหร่ที่ มีข้อข้อมูลดีๆเข้ามาปุ๊บก็จะได้เห็นก่อนเพื่อนนะครับก็จะได้เอาตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกมีตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ไอ ที แล้วก็กลุ่มของเพลิสธรรมะก็มีเนาะเราก็จะได้ให้หลายๆกลุ่มได้เอาไปเขาเรียกว่า ได้เข้าไปศึกษาดูนะครับตรงไหนที่สามารถช่วยทุกท่านได้นะครับเอาไปปรับใช้ได้ก็ยินดีนะครับเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชัยทัศน์พัฒนยอดช่อง YouTube Channel แล้วพบกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ